ฉีกซองก็คือเรียกยากด้วยนะคะก็พร้อมที่จะไปทำพร้อมที่จะไปทำอะไรได้แล้วนะคะแล้วถ้วยของเขานะต้องบอกเลยว่าสามารถนำไปใส่ในครัวได้ด้วยนะคะและที่สำคัญเนี่ยเขามีในส่วนของซองขาวแบบฉีกง่ายๆนะคะอันนี้ก็จะมาเหล่าโลกด้วยนะคะและเดี๋ยวเขามีน้ำทองให้แต่เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึ่งนะคะอีกหนึ่งเมนูความอร่อยนะคะจะเป็นในส่วนของยำยำสูตรเด็ดครับเนื้อเกาหลีคุ้มจังค่ะลูกค้านะคะใครเป็นคน
ร้านแรกครับมาที่นี่เลยครับ
แซ่บได้แบบสไตล์เกาหลีเลยนะคะอันนี้ต้องบอกเลยว่าเส้นใหญ่เหนียวนุ่มแบบแห้งเหมือนกันนะคะลวกเด้งดูดเด้งแซ่บเด้งเลยทีเดียวนะคะเด็ดความว่าจริงๆนะเพราะว่ามันมีความแซ่บค่ะที่เข้าเส้นนะคะเราเลยอยากให้ทุกท่านได้ไปลองนะคะแล้วก็ยังมีความหอมของหมูย่างเกาหลีนะชุ่มฉ่ำไปด้วยซอสโคจูจังค่ะคุณขาใครที่ยังไม่เคยลองนะต้องจัดแล้วล่ะค่ะนะคะวันนี้บอกเลยว่า
เกาหลีได้มา อะไรนะฮะราดซอสพริก ว้าว ร้านแรกครับปูกินจิ้นนะครับเป็น หมี่คลุกปูนะฮะเดี๋ยว ขอสักถ้วยได้ไหมฮะ อยากลิ้มรสเลยว่ารสชาติเป็นยังไง
คุ้ม สุดๆด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษของเรานะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนี้ด้านนี้เลยนะคะในส่วนของยำยำจัมโบ้ค่ะคุณขาจากปกติซองละเจ็ดบาทวันนี้เราไม่ขายนะคะเราให้พิเศษนะคะกับชาวศรีราชาค่ะเหลือเพียงแค่ซองละห้าบาทนะคะวันนี้เป็นโปรโมชั่นตัวยำยำจัมโบ้นะคะซองละห้าบาทเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีในส่วนของยำยำสูตรเด็ดนะคะเขาบอกว่ารสชาตินี้ดีทุกรสชาติเลยนะคะสำหรับยำยำสูตรเด็ดของเราปกติซองละสิบเอ็ดสิบสองบาทเราก็ไม่ขายนะเราไม่ได้หยิ่งแต่ว่าราคามันสูงไปเราจัดให้ไปเลยสามซองยี่สิบห้าบาทนะคะตามรสชาติได้หรือใครจะซื้อยกลังก็ยินดีนะคะวันนี้ยกลังเราคละไว้ให้ด้วยนะจากปกติร้อยห้าสิบยำยำสูตรเด็ดเนี่ยลังละสองร้อยนะรสชาติให้ไปเลย
มีฮาลัน ฮาลันคืออะไรครับ อ๋อ ร้านนี้คืออิสลามทานได้ มุสลิม ว้าวว้าว ทำสดเลยนะฮะ ถ้าลูกค้าเยอะๆอะเขาทานทำไงอ่ะ นี่ อร่อยต้องลองครับ แล้วเกี๊ยวนี่คือมีมีเกี๊ยวอะไรบ้างครับ
แล้วก็น้องใหม่ นะคะจากยำยำก็จะมีเป็นในส่วนของผักพับยำยำนะคะอันนี้สายรสสายรักสุขภาพห้ามพลาดเลยเพราะว่าเส้นเนี่ยเป็นเส้นโฮลวีตทอดด้วยน้ำมันรำข้าวอุดมไปด้วยวิตามินนานาชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรสต้มยำกุ้งแซ่บอันนี้แซ่บสมชื่อนะคะหรือจะเป็นรสชิคเก้นเชดดาร์ชีสนะคะตามรสชาติได้จากปกติซองละสิบเอ็ดสิบสองบาทเช่นกันเราก็ไม่ขายนะคะเอาไปสามซองยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะถัดมาเลยนะคะจะเป็นยำยำสูตรเด็ดครับนะคะอันนี้ก็จากปกติครับละ
เกี๊ยวปู ถั่วด้วย อ่าคุณลองเลย เอาเลย อร่อยบอกต่อนะครับ
ยี่สิบสามสิบบาทเราก็ไม่ขายค่ะนะคะเราขายไปเลยในราคาเพียงแค่ครับละยี่สิบบาทเล็กกลมๆเท่านั้นนะคะถัดมาทางด้านนี้เอาอดใจไม่รอคนอยู่บ้านนะคะกับยำยำช้างร้อยวันนี้ก็มานะแต่ต้องบอกก่อนนะคะเพราะวันนี้วันที่สองแล้ว
อร่อยแน่นอนผมดูก็รู้ว่าอร่อย ยังไม่ต้องชิมก็รู้ คลุกก่อนคลุกก่อน นี่ไงถึงบอกว่าหมี่คลุกปูเนี่ย
เหลือเวลาแค่สองวันใครมาวันนี้นะคะไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่ารสชาติที่ เป็นรสชาติที่คุณชื่นชอบมันอาจจะหมดก่อนก็ได้นะคะเพราะว่ายำยำช้างร้อยเนี่ยราคาพิเศษมากๆเลยนะคะจากปกติเนี่ย
อร่อยไหมครับเป็นไงบ้าง
ราคาอยู่ที่แพ็คละสามสิบหกบาทนะคะหนึ่งแพ็คมีหนึ่งโหลนะคะแต่วันนี้เหลือเพียงแค่แพ็คละยี่สิบสี่บาทค่ะคุณคะฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะเพราะว่าราคานี้คือเราตั้งใจให้ชาวศรีราชาอยู่แล้วนะคะรีบแวะกันเข้าไปเลยนะคะกับโปรโมชั่นดีๆเนาะถัดมาค่ะนะคะจะเป็นในส่วนของยำยำครับจากเลครับนะคะมีหลากหลายรสชาติเช่นกันนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะวันนี้บอกก่อนเลยหมดแล้วหมดเลยนะคะยำยำครับเนี่ยจากโปรให้จากปกติครับละสิบหกบาทแต่วันนี้เราจัดให้นะคะนาทีทองเหลือเพียงแค่พับละสิบบาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ช่วงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าอยากขายแล้วนะคะ
แป้งอะ แล้วไข่ ไม่รู้ อันนี้หมี่ทำเองไหมครับ ไม่ไม่ ไม่บางร้านเขาทำเองไงใช่ป่ะบางร้านเขาทำเอง นี่ดูบ่อย อร่อยแน่นอนอ่ะ อันนี้ห่อเท่าไหร่ครับนี่ห่อเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบอันนี้ร้อยยี่สิบ แต่ปูแน่นมาก แล้วเส้นเยอะมาก
เขามีนาทีทองให้นะคะเขามีนาทีทองให้แล้วเดี๋ยวมีของแจกให้ด้วยใครอยากได้นาทีทองช่วงนี้เอาแค่ในมือน้องพิตตี้ก็พอนะคะใครอยากได้นาทีททองช่วงนี้หนูจัดให้ค่ะใครที่ไม่ทันช่วงนาทีทองบนเวทีนะคะเอาไปชุดละร้อยเดียวค่ะชุดละร้อยเดียวจัดให้แบบจุกๆค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะใครสนใจรีบเดินเข้ามาค่ะตอนนี้ที่บูธยำยำค่ะด้านหน้าเวทีค่ะพี่คะชุดละร้อยเดียวค่ะจัดนาทีทองให้แล้วนะคะหมดคือหมดนะคะหนูจัดนาทีทองให้แค่เฉพาะช่วงค่ำๆเท่านั้นนะปกติเราไม่จัดให้บ่อยๆกันนะคะท่านหนึ่งสามารถเอาไปสองสามสี่ชุดได้นะคะหรือจะเหมาไปหมดเลยก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ
ผมจะตักปูเน้นปู
อ่าแต่ถ้าท่านอื่นที่มาไม่ทันก็เสียใจด้วยนะคะนาทีทองค่ะเหลือไม่กี่ชุดแล้วคุณพี่คะหนึ่งสองสามสี่เอาเหลือสี่ชุดสุดท้ายนะคะรีบมาค่ะคุณพี่ขานาทีทองชุดละร้อยเดียวคุณพี่ขาหนูจัดนาทีทองให้แล้วนะคะเหลือแค่สี่ชุดสุดท้ายรีบเลยนะคะรีบเลยคุณพี่ขานาทีทองดีขนาดนี้โอ้ พลาดไม่ได้เลยจริงนะคะพี่รีบมานะคะวันนี้บอกเลยพี่เหมาไปแล้วนะคะอ่าตอนนี้นาทีทองจัดให้ไปเรื่อยเลยจนกว่าจะหมดเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะวันนี้ที่บูธกิจกรรมของยำยำของเรานะคะก็มีกิจกรรมนะคะมาให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกด้วยก่อนกลับบ้านนะคะ ง่ายๆเลยนะคะเพียงแค่คุณมา add ไลน์เพื่อนๆนะคะแล้วก็กดไลค์แฟนเพจ I Love ยำยำของเราเพียงเท่านี้คุณจะได้สิทธิ์ในการจุ่มกล่องจุ่มนะคะเพื่อลุ้นรับของรางวัลของรางวัลของเรามีทุกวันนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะหรือจะเป็นกระเป๋าจากยำยำค่ะแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์น้องใหม่จากทางด้านยำยำด้วยนะคะที่เรามาแจกให้ทุกท่านและเมื่อคุณ add ไลน์ทางกิจกรรมของเราไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณสามารถนะคะค้นหาที่ยำยำเนาะที่ห้างสรรพสินค้าเก็บเงินใบเสร็จไว้นะคะแล้วก็นำเงินใบเสร็จนั้นมาอัปโหลดนะคะลงในส่วนของไลน์เนี่ยที่คุณโหลดไปนะคะคุณจะได้เป็นแต้มสะสมเพื่ออะไรเพื่อที่คุณจะได้ไปลุ้นแลกรับของรางวัลแล้วก็ลุ้นนะคะรางวัลใหญ่ไปกินช็อปเที่ยวนะคะที่เจแปนด้วยนะคะกับแคมเปญนะคะกินเที่ยว ลุ้นเออนี่แคมเปญใหม่ของเรานะคะเออกินลุ้นกินเที่ยวลุ้นนะคะใครที่อยากได้แคมเปญดีๆแบบนี้ก็สามารถมาทำกิจกรรมเนาะแล้วก็สามารถหาซื้อในส่วนของยำยำของเราได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปในท้องถิ่นนะคะรีบเข้ามาเลยนะคะนาทีทองน่าจะหมดแล้วนะคะตอนนี้ใครที่ไม่ทันก็เดินไปที่หน้าบูธกิจกรรมของเราได้เลยเรายังมีโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษรอทุกท่านอยู่นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้สิบหกสิบเจ็ดนะคะเรายังมีอยู่ต่อเนื่องนะคะใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆก็รีบเข้ามาเนาะทางด้านนี้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะที่บูธกิจกรรมกับยำยำรสนี้ที่ติดใจขอบคุณค่ะ
ค่ะแหมกำลังรักยำยำอยู่เลยนะจ๊ะยำยำรสนี้ที่ติดใจขอบคุณด้วยค่ะแหมดิฉันกำลังแบบนุ่มเด้งนุ่มเด้ง อยู่ทางด้านนี้ นะคะขอบคุณด้วยค่ะยำยำรสนี้ที่ติดใจนะคะมาต่อเลยค่ะทางด้านนี้นะคะกับ มาทางด้านไหนอ๋อส่งไปทางด้านนู้นนะคะหลายคนมากดิฉันสับสนหมดแล้วตอนนี้ มาเลยอร่อยคุ้มค่ากับนมถั่วเหลืองแน่นอนสวัสดีค่ะ
ครับ
โอเคนี่ ตอนนี้อุ้ยแจกชิมไปก่อนแล้วเหรอคะ
นี่แจกชิมได้เลย
อ๋อตอนนี้คือชิมให้ชิมกันไปก่อนแบบนี้เลย นี่คือแลคตาซอยซอยโลก
มา
อร่อย
โล
โลก
โล
เออ สวยด้วยนะคะนี่เมนูอะไรคะเนี่ย
ตอนแรกมีสาม
ตอนแรกมีสามรสชาติ
ก็น้องใหม่ก็บอกว่า เออเป็นสี่
นี่ตอนนี้มีสี่รสชาติแล้วมีรสชาติอะไรบ้างคะ
มีตั้งแต่
ค่ะ
กะเพราลอย ขนมปลาแคท
อ่า
เมลอน
ค่ะ
แล้วก็กล้วยหอมครับผม
นี่เลยนะคะวันนี้มาในราคาโปรโมชั่นพิเศษเลย
แพ็คสี่สิบเก้าบาทครับแล้วก็ ซื้อสินค้าประมาณสิบบาท
ค่ะ
เราก็จะมี
ได้นะคะนอกจากนี้นี่ตัวใหม่นี่เลยน่าสนใจตอนนี้
ก็มีเค้กโฮออกมาใหม่แล้ว ตอนนี้จะมีสองอย่างครับสองอร่อย
ค่ะ
มีไม่รู้ว่าหมดหรือยังแต่อร่อยมากเลยครับ
โอ้ ขายดีนะคะ
ก็มีถั่วเหลืองน้อยนะครับมีเมกา ยี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบบาทอ๋อยี่สิบห้าบาทอ๋อถ้าเป็นยี่สิบบาทก็คือ
ของเราก็อร่อย
กินเปล่าๆกินเปล่า
หัวอร่อย เด็กเนี่ยวันนี้เด็กพอชิมชิมไปแล้วบอกให้แม่ซื้อ
นี่คือมากเลยของใกล้จะหมดแล้วไหมคะเนี่ยเหลืออีกสองวันนะคะงานเรา
ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวเราจะขนมาให้จุใจสำหรับหลายๆท่านที่เข้ามาณ เซ็นทรัลศรีราชาครับผม
นี่เลยนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็ถ้าสมมติว่าช็อปครบนะไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรของแลคตาซอยเก้าสิบเก้าบาทเรามีกิจกรรมให้ด้วย
ผมนี่มีถุงมือร้อนมีเสื้อที่ผมบอกนะเราใส่แล้วไม่มี ไม่มีร้อน
ไม่ร้อนแน่นอนใส่แล้วเย็นสบาย
สบาย
เพราะว่าอยู่ในห้องแอร์ตลอดนะคะ
ถูกต้องครับผม
เลยนะคะก็เข้ามาร่วมสนุกได้นะคะกับกิจกรรมของนมถั่วเหลืองแลคตาซอยค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะวันพรุ่งนี้ยังคงอยู่กับเรานะเดี๋ยวมีของพรีเมียมขึ้นไปแจกกันบนเวทีด้วย
ผมเรายังอยู่อีกสองวัน
ค่ะใช่แล้วนะคะอยู่กันกับนมถั่วเหลืองแลคตาซอยอร่อยกว่าทุกด้านแน่นอนขอบคุณด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ไปกันต่อเลยดีกว่านะคะทางด้านนี้ค่ะเริ่มมีแดดยาวนานกับผลิตภัณฑ์ตราหมูตัวเดียวจ้า
ในช่วงเย็นๆนะคะแน่นอนว่ากับวันเจอแบบนี้โปรโมชั่นของเราก็ยังมีกันแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวค่ะสามแพ็คหนึ่งร้อยบาทและวันนี้ช่วงสุดท้ายค่ะนาทีทองเรามีถุงแดงๆแบบนี้ค่ะกับหมูตัวเดียวของเรานาทีทองสามสิบเท่านั้นหนึ่งร้อย
น้ำพริกอร่อยมากนะครับมาซื้อกันได้ร้านนี้
กันเก๋ๆเลยค่ะกลับบ้านกับผลิตภัณฑ์หมูตัวเดียวของเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถั่วเหลืองนะคะกับแป้งนุ่มนั่นเองนุ่มหอมอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของ หนังกรอบค่ะตัวนี้นุ่มเด้งดึงดัง เลยนะคะมีให้เลือกด้วยแพ็คหนึ่งแถมหนึ่งแบบนี้คุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะและนอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของเบคอนค่ะในส่วนของเบคอนเราก็มีให้เลือกช็อปกันแบบคละคลุ้งกันเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของนี่เลยด้านนี้เลยค่ะโบโลน่าของเรานะคะมีทั้งสูตรดั้งเดิมและรสพริกนั่นเองหอมนุ่มชุ่มฉ่ำอย่างแน่นอนค่ะจากส่วนผสมแบบคุณภาพเน้นๆกันเลยทีเดียวกับโปรโมชั่นสามแพ็คหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะกับผลิตภัณฑ์หมูหนวดเดียว Love You มาอย่างยาวนานนั่นเองค่ะอยู่คู่ครัวไทยมายาวนานถึงหกสิบปีกันเลยทีเดียวแอบกระซิบนะของก่อนขึ้นเวทีไปเมื่อตอนช่วงที่อยู่บนเวทีนะผ่านผ่านลงวันไปลงมาของหมดตกใจหมดเร็วมากเลยเร็วมากค่ะ
ช่วงชิงนะคะ
ใช่ต้องช่วงชิงเลยนะคะสำหรับสองวันสุดท้ายนะสองวันสุดท้ายของอาจจะไม่ครบนะมาวันสุดท้ายเนี่ยคือรีบมาช็อปได้เลยค่ะความคุ้มค่าแบบนี้มีที่นี่เท่านั้นค่ะที่เซ็นทรัลศรีราชาค่ะ
นี่นะคะแล้ววันพรุ่งนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
วันพรุ่งนี้มีความพิเศษอย่างแน่นอนค่ะกับเชฟของเรานั่นเองค่ะกับเชฟอาร์วันนี้จะมารังสรรค์ในส่วนของเมนูเม็กซิกันพิซซ่าทรัฟเฟิลแฮมชีสให้ทุกท่านได้รับชมและรับชิมกันถึงที่เลยนะคะจับจองพื้นที่ด้านหน้าเวทีรอได้เลยค่ะ
รอเลยนะคะเชฟจะมารังสรรค์เมนูห้าสิบ portion เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ๆพรุ่งนี้มาไหมจ๊ะเซ็นทรัลศรีราชาคนสวยมาลูกนี่เจอเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยด้วยนะ
เชฟกระทะเหล็กนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กแต่ว่ามือโปรเลยแล้วนะคะนี่คือหมูตัวเดียว
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลย
มาอย่างยาวนานนะคะ
ได้เลย ได้เลย
ไปกันต่อเลยน่าชิมมากบอกเลยนะนี่ให้ชิมกันก่อนเลยมาทางด้านนี้บ้างดีกว่านะคะเครื่องดื่มที่เรียกได้ว่าได้สุขภาพด้วยได้ความอร่อยด้วยวันนี้นี่ของใกล้หมดแล้วนะของใกล้หมดแล้วเหลืออีกสองวันของคุณพอแล้วเนี่ยพอแล้วนะหมดไปอีกสามวันนะคะมีหลากหลายรสชาติเลยวันนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยจริงๆหนึ่งซองของเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าในส่วนของตัวแคทลีเนี่ยนะเขาก็มีทั้งสูตรชาไทยโบราณนี่อันนี้ดิฉันชิมมาแล้วคุณโลดิฉันโปรโมทให้เขาเองนะคะชาไทยโบราณนี่เอากลับบ้านไปเป็นชาชักได้ด้วยหรือว่าจะเป็นนี่มอคค่ามอคค่าก็จะเป็นแบบความกลมกล่อมระหว่างโกโก้กับกาแฟกาแฟ
ยุ้ยนำทาง
original เขามีแถมไม่มีน้ำตาลอีกด้วยนะคะและในส่วนของชาเขียวก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดิฉันชอบมากเพราะว่าเป็นตัวพรีเมียมที่ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวเป็นชาเขียวมัทฉะนะคะอร่อยกลมกล่อมด้วยไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะแล้วก็ไม่มีไขมันทรานส์รวมไปถึงไม่มีน้ำตาลอีกด้วยค่ะที่จะดีต่อสุขภาพอะไรขนาดนั้นนะคะแล้ววันนี้มีโกโก้อันนี้ดิฉันชอบมากเขามีแปะก๊วยด้วยตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการนอนหลับนะมียอดที่แล้วที่ไปโคราชดิฉันนอนไม่หลับเลยต้องกินโกโก้ของแคทลีนอ นอนหลับฝันดีเลยนะตอนแรกจะพิมพ์ นอนหลับฝันดีเลยใครอยากได้สายสุขภาพนะจ๊ะมาทางด้านนี้เลยนี่คือทางเลือกสายสุขภาพที่สำคัญชาวศรีราชานี่คือโปรโมชั่นที่จะนำมามอบให้นะคะสวัสดีด้วยนะคะทางด้านนั้นนี่มาอีกแล้วใช่ไหมจ๊ะศิลปินของเรานะทางด้านนี้มีโปรโมชั่นเฉพาะในงานนะคะสิบซองแบบนี้หนึ่งแถมหนึ่งในราคาเจ็ดสิบเก้าบาทแคทเธอรีนบอกว่าจัดให้ไปเลยจ้า บ๊ายบายไปแล้วเหรอ โอ้ตามไปแล้วนี่นะฮะตามพี่กันแฟนคลับพี่กันนะฮะทักทายนะอย่าลืมแวะบูธสปอนเซอร์นะคะโอเคนะจ๊ะฝากไว้ด้วยกันนะคะใครที่อยากได้แบบทางเลือกสุขภาพเครื่องดื่มนะคะอย่างกาแฟแคทเธอรีนค่ะไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลนะคะไม่มีโซเดียมแล้วก็ผ่านเกณฑ์เรียบร้อยนะอันนี้ก็คือมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยเนาะอิสลามสามารถทานได้นะคะนี่คือกาแฟแคทเธอรีนนะคะหอมอร่อยได้ทุกคนขอบคุณค่ะ ไปกันต่อทางด้านไหนดีทางด้านนี้สวัสดีค่ะอ๋อ อ่ะตอนนี้นะคะตราช้างสามเสียนะคะติดบ้านติดครัวทุกเมนูติดใจนะคะตรงนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกับเขาอย่างแน่นอนอีกหนึ่งวันนะคะแล้วก็เออเป็นเส้นขนมนะคะมากมายนะพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะสำหรับตราช้างสามเสียนะคะบูธสปอนเซอร์ก็ยังคงอยู่กับเราความสนุกสนานของทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันยกช่องอร่อยทั่วไทยนะคะวันพรุ่งนี้ก็ยังคงมีศิลปินกันมาขึ้นเวทีเท่านั้นแบบคับคั่งเลยทีเดียวนี่นะวันนี้สนุกสนานกันไหมจ๊ะสนุกสนานกันมากเลยนะคะศิลปินของเราวันพรุ่งนี้เราจะได้เจอกับเหล่านักแสดงสุดฮอตแฟนละครเตรียมรอเลยจากละครผาแดงนางแอ่นแน่นอนดุเดือดเลยนะแคทเธอรีนนะวันดีนะพรุ่งนี้เราจะเจอกับตูมตามยุทธนาเดียน่าปีเตอร์ออลลี่ปฏิยาค่ะคิมกุ๊กเบิร์นแม็กเก้และรวมไปถึงนางเอกสาวเจ้าของฉายา ที่อย่างตุ๊กกี้เรดารวมไปถึงช้างโอเวอร์ซอสเซนเตอร์ โอ้นี่ค่ะก็ ไปพบกันนะคะในวันพรุ่งนี้จับจองพื้นที่กันดีๆนะจ๊ะและในวันที่สิบเจ็ดค่ะวันอาทิตย์ก็ยังคงมีพระเอกหนุ่มออร่าตาโตนะคะนางเอกและนางงามเมืองสยามมิสเวิลด์ของเรายิปสิริพรค่ะนักแสดงของช่องวันสามสิบเอ็ดเยอะมากนะคะรวมไปถึงนักร้องและนักแสดงจากช่องวันสามสิบเอ็ดทั้งเทพทั้งคนนี่เขาเป็นซีรีส์อยู่ด้วยใน Love School นะคะก็มาติดตามกันได้นอกจากนี้นักร้องสาวเสียงกังวานนะคะตอนนี้นะคะเขาบอกว่าเขาร้องเพลงที่แรง นี่ใครอยากจะแบบว่าให้เสียงเพลงดีมากสามารถมาติดตามได้และอีกหนึ่งท่านนะคะที่มาวันอาทิตย์นี้นะคะที่ร่วมในการพรีเซนเตอร์ มาสเตอร์ของสวยกันอย่างแน่นอนนะคะ มีสปอนเซอร์อีกสักรอบหนึ่งค่ะ
ขออนุญาตให้พี่ทานหน่อยนะคะ ค่ะ การรอด้วย
รอด้วยนะ
ไป